ำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันที่เคสเริ่มต้นนะคะ ก็คือ Nominative case นะคะการที่เราจะผันคำนามต่างๆ การที่เราจะผันนะคะ รูปของคำนามหรือว่า adjective นะคะ ก็รูปเดิมของมันนะคะ ก็คือรูป original นะคะ จะอยู่ในรูปของ nominative ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะผันคำนามเหล่านั้นให้ถูกต้องได้นะคะ เราจะต้องรู้รูปของมันในเคส nominative case หรือว่าเคสที่ 1 ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ผันได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับคำนามในภาษารัสเซียอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 3 เพศด้วยกันนะคะ จะมีทั้งหมด 3 เพศด้วยกันคำนามนะคะคำนาม noun นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย แล้วก็ adjective นะคะ adjective ก็จะผันตามคำนามอีกทีหนึ่งนะคะ ผันตามคำนามอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น adjective นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 เพศเช่นกันนะคะ ก็คือmasculine นะคะ feminine neutral gender แล้วก็ plural นั่นเองนะคะคำนามเพศชายนะคะคำนามเพศชายคำนามเพศชายนะคะ จะลงท้ายด้วย consonant นะคะ consonant เครื่องหมายเบานะคะ мягкий знак แล้วก็ e สั้นนะคะ e ขีดนะคะคำนามเพศหญิงนะคะคำนามเพศหญิง จะลงท้ายด้วย r นะคะ я แล้วก็ мягкий знак นะคะ เครื่องหมายเบานะคะ แล้วก็ neutral gender นะคะ neutral gender ค่ะ หรือว่าเพศกลางค่ะ จะลงท้ายด้วยตัว o และตัว e นะคะ ตัว o และตัว e นะคะ อันนี้คือรูปของ singular นะคะ singular หรือว่ารูปเอกพจน์นั่นเองค่ะ singular ถ้าเกิดว่าในรูปพหูพจน์ล่ะ ในรูปพหูพจน์ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าอ่ะ singular singular นี่คือรูป original แบบ original แท้ๆเลยนะคะ การที่จะผันจาก singular มาเป็น plural นะคะ เป็นพหูพจน์นะคะ ก็ต้องผันจากรูปของ singular ลงมานะคะ ก็คือต้องรู้ว่ารูปของ singular นั้นลงท้ายด้วยอะไร แล้วก็เป็นเพศอะไรนะคะ ถึงจะผันได้อย่างถูกต้องค่ะสำหรับเพศชายนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น consonant เติม e ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น мягкий знак นะคะ เป็น e ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น e หินะคะ เอาตัวหิออกกลายเป็น e ยาวธรรมดานะคะ ในเพศหญิงนะคะ r กลายเป็น e ค่ะ r เป็น e ค่ะ я เป็น e ค่ะ แล้วก็ мягкий знак เช่นเดียวกับเพศชายนะคะ เป็นตัว e ค่ะ O กับ e นะคะ O กับ e ใน neutral gender นะคะ O เป็น R นะคะ แล้วก็ e เป็น я นะคะ O เป็น R e เป็น я อันนี้คือในเคสที่1นะคะ nominative case สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแต่เคสที่ 1 เท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะ adjective นะคะ adjective ตัวนี้จะผันตามคำนามอีกทีหนึ่งนะคะ ผันตามคำนาม เพราะฉะนั้น adjective ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 3 รูปเช่นกันค่ะ adjective ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 3 รูปเช่นกัน มันจะเป็น noun จะเป็น noun ค่ะ adjective ก็จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 เพศเช่นกันและ 3 รูปแบบเช่นกันค่ะ Singular แล้วก็ plural นะคะ ก็จะเป็นเพศชายนะคะ เพศหญิงนะคะและ neutral gender เช่นเดียวกันนะคะ neutral gender สำหรับ adjective นะคะที่เป็นเอกพจน์นะคะที่เป็นเอกพจน์ก็คือถ้าเกิดว่าคำนามข้างหน้า adjective นะคะเป็นเอกพจน์ เราต้องใช้ adjective ที่อยู่ในรูปเอกพจน์เช่นเดียวกันนะคะ adjective ก็จะลงท้ายด้วย ой นะคะ ый นะคะ และ ий นะคะ สำหรับเพศหญิงนะคะสำหรับเพศหญิงจะลงท้ายด้วย а я นะคะ และ я я ค่ะ а я และ я я นะคะ สำหรับเพศกลางนะคะ neutral gender นะคะ о е นะคะและ е е นะคะ adjective ในรูปของ plural นะคะ adjective ในรูปของ plural in Nominative case นะคะ จะเป็น и е นะคะ и е นะคะ ый е นะคะ ый е นะคะ และ ие เช่นกันนะคะ ие เช่นกันสำหรับเพศหญิงนะคะ จะเป็น ый е นะคะ และ ие นะคะ สำหรับเพศกลางนะคะ จะเป็น ый е นะคะ และ ие นะคะ จะเห็นว่าadjective นะคะในรูปของ plural นะคะ จะผันเหมือนเหมือนกันนะคะ จะผันเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าคำนามนะคะที่อยู่ข้างหน้าของ adjective อันนั้นนะคะ เป็นเพศอะไรนะคะ เป็นเพศอะไร ก็วิธีการใช้ adjective นะคะใช้อย่างไรแตกต่างกันอย่างไรระหว่าง singular และ plural นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ adjective นะคะ คือคำที่ขยายคำนามอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ adjective เอาไว้ขยายคำนาม เพราะนั้น adjective จะต้องตามคำนามเท่านั้นนะคะ จะต้องตามคำนาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคำนามนะคะอยู่ในรูปของ singular ถ้าคำนามอยู่ในรูปของ singular adjective singular จะต้องใช้นะคะ จะต้องใช้ adjective singular ถ้าเกิดว่าคำนามอยู่ในรูปของ singular จะต้องใช้ adjective ที่เป็น singular ในทางเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคำนามอยู่ในรูปของ plural นะคะ จะต้องใช้ adjective ที่เป็น plural นะคะ จะต้องใช้ adjective ที่เป็น plural ถ้าเกิดว่าหนังสือนะคะ หนังสือ หนังสือหวังว่าทุกคนจะจำได้นะคะ หนังสือก็คือ книга นะคะ คือ n i g a นะคะ เป็นเพศหญิงถูกไหมคะลงท้ายด้วยตัว r книга เป็นเพศหญิงนะคะ ผัน книга ให้เป็น plural นะคะ หนังสือหลายเล่มจะกลายเป็น к n i g i นะคะ книги นะคะ книги คือหนังสือหลายเล่มนะคะ หนังสือหลายเล่ม นี่จะเป็น singular นะคะ เพศหญิงนะคะ ก็เป็น plural นะคะ เป็น plural เราต้องการจะบอกว่าหนังสือสีแดงนะคะ หนังสือสีแดงที่เป็น singular ก็คือมีแค่เล่มเดียวนะคะ จะเป็น к р a s ная นะคะ красная นะคะ Книга นะคะ Книга นะคะ Красная книга นะ Красная книга อันนี้จะเป็นคำนาม และอันนี้จะเป็น adjective นะคะ adjective จะเห็นว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น ая นะคะ ая ก็คือตัวนี้นะคะ ая แล้วก็อันนี้เป็นตัว r นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคำนามนะคะเป็นเพศหญิง และเป็น singular นะคะคำนามเพศหญิง singular จะต้องตามด้วย adjective เพศหญิง singular นั่นเองนะคะค่ะในทางเดียวกันนะคะ ก็หนังสือหลายเล่มนะคะเป็น plural นะคะ adjective ตัวนั้นนะคะ ก็จะต้องผันเป็น plural เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็น kras นะคะ ны นะคะ е นะคะ к н и ги นะคะ Красные книги นะคะ Красные книги นะคะ adjective นะคะตัวนี้ แล้วก็เป็น noun นะคะ อันนี้เป็น plural อันนี้ก็เป็น plural เช่นกันนะคะ ก็อันนี้เป็น plural เห็นไหมคะแล้วก็อันนี้ก็เป็น plural เช่นเดียวกันนะคะ Красная แปลว่าอะไร Красная แปลว่าสีแดงค่ะ สีแดงนะคะ red นะคะ book นะคะ นะคะหนังสือสีแดงนะคะ หนังสือสีแดง อันนี้ลายเล่มค่ะ เป็น plural นะคะ อันนี้คือ book ธรรมดานะคะ เป็น singular นะคะ แล้วก็ red เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ